หลังจากเซียวฉางคุนและหมาหลานตกอยู่ในอาการโคม่าอย่างหนัก ซุนเหมิงเหมิงจึงเปิดกระจกหลังรถ ก่อนจากนั้นจึงเปลี่ยนเครื่องปรับอากาศเป็นแบบหมุนเวียนอากาศภายนอก เมื่ออากาศสดชื่นเต็มที่แล้ว เธอจึงวางทีวีกลับเข้าที่เดิม เซียวชู่หรานหันกลับไปมองพวกเขาสองคน และพบว่าพวกเขากำลังนอนหลับอย่างสบายมาก โดยหน้าอกของพวกเขาขึ้นลงเป็นประจำตามการหายใจ ดังนั้นเขาจึงโล่งใจอย่างมาก ซุนเหมิงมองไปที่เธอและพูดด้วยรอยยิ้ม ไม่ต้องกังวลนะคุณเซียว พวกเขาทั้งคู่ปลอดภัยดี ตกลง เสี่ยวชู่หรานพยักหน้าเบาๆ แล้วถามเธอว่าแต่เมื่อเย่เฉินมาถึงออสเตรเลีย เขาควรจะติดต่อฉันโดยเร็วที่สุด ถ้าเขาติดต่อฉันไม่ได้ ภายในตอนนั้น เขาคงจะกังวลมากแน่ ๆ เลย ถ้าอยากให้ฉันฝากข้อความถึงเขาไหม ซุนเหมิงกล่าวว่า หลังจากท่านขึ้นเรือแล้ว ที่เหลือก็ปล่อยให้พวกเราจัดการเอง ท่านชายคงจะกังวลใจมาก แต่ข้ารู้สึกว่าไม่ว่าจะใช้วิธีไหนในการแยกจากกัน ความเจ็บปวดจากการแยกจากกันก็หลีกเลี่ยงไม่ได้ ข้าเองก็ไม่สามารถแก้ปัญหาให้ท่านชายได้ ดังนั้นข้าจึงได้แต่ปล่อยให้ท่านค่อยๆ จัดการเอง หลังจากนั้นเธอได้มองไปที่เสี่ยวชู่หรานอีกครั้ง และพูดอย่างจริงจังว่า ท่านพี่เซียว ถึงแม้การแยกจากกันจะเจ็บปวด แต่จากมุมมองโดยรวมแล้ว มันจะเกิดประโยชน์ต่อการแก้แค้นของท่านชายน้อย และความปลอดภัยของพวกคุณทั้งสองอย่างแน่นอน ข้าเข้าใจแล้ว เซียวชู่หรานยิ้มขมขื่นพลางพยักหน้าเล็กน้อย พลางครุ่นคิด ไม่ว่าอย่างไรข้าก็ไม่สามารถฉุดเย่เฉินลงมาได้อีกแล้ว เขายังมีเรื่องต้องทำอีกมาก ไม่เพียงแต่ข้าจะช่วยเขาไม่ได้เท่านั้น ข้ายังจะกลายเป็นภาระของเขาอีกด้วย ข้าหวังว่าหลังจากที่ข้าจากไป เขาจะสามารถคลายความกังวล และทุ่มเททำสิ่งที่ควรทำอย่างเต็มที่ บนทางหลวง ขบวนรถทั้งหมดก็เร่งความเร็วด้วยความเร็วสูงสุดตามกำหนด การเดินทางบนทางหลวง ตั้งแต่เมืองจินหลิงไปถึงเมืองเกาะฉีลุ่น ราบรื่นมาก สิ่งที่เซียวชู่หรานไม่ได้สังเกตก็คือ มีรถจำนวนมากที่เหมือนกับรถบริษัทที่เธอขับ ปรากฏอยู่บนทางหลวงอยู่ตลอดเวลา นอกจากนี้รถยนต์เหล่านี้ เช่นเดียวกับคันนี้ เป็นรถใหม่เอี่ยมทั้งหมด และไม่มีป้ายทะเบียนอย่างเป็นทางการ ในขณะนี้ซุนเหมิงเอื้อมมือไปดึงป้ายทะเบียนชั่วคราวออกจากกระจกหน้ารถของคนขับหลัก การดำเนินการแบบเดียวกันนี้ยังดำเนินในโมเดลที่คล้ายคลึงกันด้วย กระจกหลังของรถเหล่านี้มีความเป็นส่วนตัวอย่างสมบูรณ์ แม้ว่ากระจกหน้าจะโปร่งใส แต่ทั้งหมดได้รับการปรับแต่งเป็นพิเศษ กล้องวงจรปิดทุกตัวตลอดเส้นทาง หากเปิดแฟลชหรือไฟเติม กระจกในภาพจะเป็นสีขาวล้วนจนมองไม่เห็นอะไรเลย ภายใต้สภาพแสงในปัจจุบันไม่สามารถจับภาพสิ่งที่อยู่ภายในได้ หากไม่มีแฟลชและแสงเสริม หลังจากนั้นรถคันอื่นที่มีลักษณะคล้ายคลึงกัน ก็เริ่มแซงและผ่านกันบ่อยครั้ง รถยนต์หลายสิบคันที่เหมือนกันทุกประการ ต่างปรับตำแหน่งสัมผัสกันอย่างต่อเนื่องบนทางหลวง เหมือนกับแผ่นไพ่นกกระจอกบนโต๊ะไพ่นกกระจอก หลังจากสับเปลี่ยนตำแหน่งอย่างต่อเนื่อง ไม่มีใครรู้ว่าใครเป็นใคร หากไม่มีเครื่องหมายพิเศษใด ๆ หลังจากถูกสับเปลี่ยน รถเหล่านี้ก็เริ่มเลี้ยวเข้าสู่ถนนสายอื่น ๆ ที่ทางแยกต่างๆ หรือออกจากทางหลวงด้วยทางออกต่างๆ เหมือนกับดอกไม้ที่ปลิวไสวไปทั่วหลังจากถูกปล่อย เหตุผลที่ทำเช่นนี้ก็เพื่อรบกวนสายตาของเย่เฉินให้มากที่สุดเท่าที่จะได้ ด้วยยานพาหนะมากมาย ที่ไม่สามารถให้เบาะแสใด ๆ จากภายนอกปะปนกัน เย่เฉินคงไม่สามารถระบุตำแหน่งที่เซียวชู่หรานไปในระยะเวลาอันสั้นได้ หากเขายืนกรานจะตามหาเสี่ยวชู่หราน เขาก็ต้องใช้วิธีที่โง่เขลาเท่านั้น นั่นคือการติดตามร่องรอยรถทีละคัน และทีละเบาะแส